เปิดแล้วต้องเข้าแล้ว
อ้าว
ไป
บอกคนจีนมีปิดหลอดวันนี้ มีปิดหลอดวันนี้พรุ่งนี้คนจีนพร้อมเลยไหมอุ้ย <laughs> ไอ้แจ็คอยู่ไหน
เริ่มแล้วเหรอวะ
ไอ้แจ็ค
เออ
เริ่มแล้วว่าไง
พรุ่งนี้ทำเลยไหม
ไม่รอดนะ
บวกลบอ่ะ
เฮ้ยแนวไหนเฮ้ยอะไรคุณยังไม่เสร็จเลย
มีมีมีบอกว่าถ้าหมดปิดหลอดให้กูวันนี้พรุ่งนี้คนจีนทำเลยไหม
โอ้โห
ไอเทวเทวไอเทวเว้ยเทวเว้ยไอเทวเว้ย
โอ้โห
เทวเว้ย
เพื่อนเพื่อนแคสเพื่อนแคสเพื่อนแคส
เทวหน่อย
เหมือนเหมือนเพื่อน
เทวหน่อยน้อง
นี่ว่าอะไรวะ
เอาหน่อยเอาหน่อยขยันหน่อยสิบสอง
เออได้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 แต่แต่ต้องลาล่วงหน้าไปก่อนนะว่าวันวันที่ยี่สิบประมาณยี่สิบประมาณสามวัน
อ่าสิบสองนะมึงทำสิบสอง
ครบครบพี่บอลครบครบพี่ครบครบ
พรุ่งนี้นะ ทำพรุ่งนี้นะ
ได้
ตู้จับเด็กครบพี่
ได้
ทำเลยเจ๊ทำเลย
โอ้ยเฮียหิวเหมือนกันนะเนี่ยรีบไปเหมือนกันเหรอ
วันนี้ยิ้มให้แม่
พรุ่งนี้ก็ได้หลอดไปกินข้าวกับกูอ่ะ
วันนี้ยิ้มให้แม่
เออไอเทลไม่ว่างไปแล้วนี่หว่าไอเทลไอเทลพรุ่งเนี้ย เจ๊กมึงเริ่มทำกี่โมงอะเจ๊ก
ไม่รู้อ่ะกีฬาก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นเวลาปกติเหมือนที่กูทำอ่ะก็จะมาประมาณแบบ
งั้นไปกินข้าวก่อนไหมล่ะมื้อสุดท้ายพรุ่งนี้กูกลับแล้ว
อะไรนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปกินมื้อท้ายไหมพรุ่งนี้แล้วอีกวันกูจะกลับแล้ว
อุ้ยพากูแดกอีกแล้ว
เออ
กูเอาประสานตีน้อยแล้วนะ
วันท้ายดิ
มาหากินอะไรเบาๆก็ได้ไม่เอาตีน้อยแล้วแดกทำไมจะแดกจนจะตายห่า
เบื่อไอเทลเบื่อ
ไม่ได้ตีน้อยไม่ได้ตีน้อย
แดกอกไก่อะไร
รอเหี้ยอะไรวันนั้นกูไปแดกสองวันติดไก่เหี้ยหลอดอะ
นะมี
กูแดกวันเดียวกูยังเบื่อเลย
เอียนอะเอียนอะไอ้เหี้ยวันนั้น
กูนั่งแดกไปไอ้เหี้ยปลาตอนแรกซอย
ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งร้อย
ตอนจบไปอ้วกไอ้เหี้ยปลา
ไอ้ฟ้าอ้วกเหรอ
อ้วกมันถาม
รออะไรไอ้เชี่ยกู
กูนั่งขำกันเดินอยู่กันอยู่
นั่งไอ้เชี่ยตาลอยอะ
ตอนแรกแดกคำโคตรใหญ่อ่ะหลังๆแดกก็โอ้โหเศษอะแดกเศษเล่นอ่ะ
สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับมิ
ตอนตอนแรกกินเป็นชิ้นตอนหลังกินเป็นเศษ
สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้โหสุดยอดว่ะ
แต่แต่แต่ถ้ามุดเป็นมี
แถวบ้านกูบ้างดิ
สี่สี่หมื่นพอก็ได้ครับมีเอาเอาเท่าไหร่ก็ได้ไหม
ไป
เพราะว่ามีอันนี้เพราะมีเป็นคนโดเวลามาทั้งหมดเลยนะไอ้สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอันนี้มีล้วนๆเลย
ที่ไหนอ่ะกูถามว่าเดียวที่ไหน
อันนี้ของมีคนเดียวเลย เพราะว่ามีโดมาสาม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 สองรอบ
ฟิวเจอร์
มันเท่ากับ
ดูไม่บอกกูอ่ะห้ามนอนห้ามพักห้ามหลับ
ไปหมดแล้ว
ห้ามลามันเห็นกูเป็นอะไร
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์
ทำเสร็จกูหน้าหน้าตอบอ่ะเป็น เอส ซี พี อ่ะ
เทลฟิวเจอร์
เอส ซี พี คือเหี้ยอะไรวะ
เอส ซี พี สัตว์ประหลาดไงเพื่อน
อ๋อเยสเยสอินเตอร์จัดอินเตอร์จัดเหี้ยแม่งมาแนวอินเตอร์เฉยใช่หน้าบอย
ได้เวลาช็อต
บู
พี่ไม่พูดจีนวะ
เอ้ยเขาพอเขาพร้อมยังไอ้กูว่า
ไม่ไม่คนเรา cast หนึ่งคน
คนคน cast หนึ่งคน
อ่ะลองกันลองกัน โอ้แล้วกูแบบร่างอีโว
ล่างอีโว
ตาบอลอยู่ไหมเนี่ย
ล่างอีโว
รออะไรล่าง
กูจะรู้ว่าล่างอีโวยังไม่เข้าเลย
อ๋อไอ้เหี้ย
ครบแล้วนี่
เอาครบแล้ว
เขาคิดว่าคน
คิดอะไรเพื่อนไปไหน
โอ้โหหลอกกันรอตั้งนาน
sorry sorry
รอบนี้มันอยู่ในวงนะรอบนี้มันอยู่ในวงนะอย่าไปขอบวง
เกี่ยวรถมันปะซูป้า
ใช่ใช่ใช่ไอ้คันเกี่ยวผมซูป้าผม
มาเลย
ไอ้ป่าได้ดิไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอเดียวไอเดียว ไอเดียวหมดแล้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 วเดียว หมดแล้ว
อะไรหมด
หมดแล้วเวลาหมดแล้วห้าหมื่นหมดแล้ว
เอารถกลับมาด่าเราไอ้เหี้ย
เออช่างแม่งก่อน
มาด่าเรา
ครับผมครับผม
เอาก่อนเพื่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มามามาเขียวชนหน่อยชนหน่อย
จบแล้ว
ประตูหลุดแล้ว
จบแล้ว
ลั่นหน่อยลั่นมันหน่อย
ขอบคุณครับมีขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีขอบคุณครับขอบคุณครับ ควายยังกากไอ้เหี้ยเสี่ยว
เดี๋ยวไหนเฮ้ยมันอยู่นู่น
ลั่นลั่นลั่นดิกูหมดเวลาแล้ว
ไม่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 
เพื่อนแล้วนะมันจะขับ
ควายควายหนีเหี้ย
เว้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
สวยสวย
ไอ้เหี้ยกูหมดเวลาแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มัน
ไฟมันแยกได้นะพี่ท่อผ่าทางอ่ะ
มันมันมัน
แตกสามไอ้เดียว ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วโหลโหลโหล
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เอามาคุยคุยคุยควายคุยอ่ะ
เสาแดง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 บ้านเรา เสาแดงบ้านเราเสาแดงบ้านเรา
คุยเลยควายอย่างควายเหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยกากคุยทุเรศทุย นี่อ่ะโดนกูไปหนึ่งก้อนโดนกูไปหนึ่งก้อนโอเคน้องดันขึ้นมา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 
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ดันขึ้นมาดันดันขึ้นมาดันขึ้นมา
พี่ข้างหลังมันมา
เฮ้ยมองมองมองหัวน้ำตาลมองหัวน้ำตาลโซนโซนเพื่อนก่อนโซนเพื่อนก่อนเพื่อนลมเยอะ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  โซนเพื่อนก่อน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 ใจเย็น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  คำไปคำไปอย่าเพิ่ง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 ดูกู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 
เดินขึ้นไปครับใครไม่เกี่ยว
ดูกูดูกู
ตามตามตามไปตามไปตาม
พี่ขวดพี่ขวดมาพี่ขวดมาพี่ขวดมา
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
พี่ขวด
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตายแล้วศพมาตายแล้วศพมาตายแล้วศพ
ดูกับเพื่อน
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเพื่อนเดินเยอะดึงไปดึงศพเพื่อนมา
คุยอ่ะคุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปกลางทิ้งศพแล้วกลับไปเติมไฟกลาง
พี่เบสพี่เบส
แล้วพี่
เยอะเยอะดึงไปดิปืนปืน
ตายเหี้ยกระจอก
กลับไปเติมไฟกลาง
บอกด้วย
เติมไฟกลางเติมไฟกลาง
ไล่ไหว
เติมไฟกลางอย่างเดียวครับเติมไฟกลางเติมไฟกลางเติมไฟกลาง
จริงๆปืน
ไฟกลางอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
โซนกันกับโซน
หลังบ้านปล่อยแม่งเหลือหลังบ้านไม่ดี
เพื่อนกูดึงไงกูดึงไง
ชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ครบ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 
ไฟก่อน ลงไฟกลางลงไฟลงไฟ มาตามไฟหน่อยมามาเติมกลางไฟหน่อย
บอะไรสักบอะไรบอะไรบอะไร
มาเติมกาไฟมาเติมกาไฟยิงปืนให้หน่อยยิงปืนให้หน่อย
ขวาเห็นปะ
เอา
มาหน่อยเอามาหน่อยพี่ต้นไปพี่ต้นไป
โดนยิง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ห่วงบ้าน
ไม่กวาดพี่กรณ์หรอยิงไม่กวาดพี่กรณ์มา
เดินเดินเดิน
ดันหน่อยต้อง
ไม่กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
เอาเพื่อนใหม่
ไอ้หลอดโดนซ้ำฟรีกลางไฟดันมาหน่อยดันมาหน่อยไหวแล้วไหวแล้ว
เพื่อนหายเพื่อนหายเอาเพื่อน
จะไหวแล้วจะไหวแล้วจะไหวแล้วมึงเอาศพมันกลับไปมึงเอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไปตายไอ้เหี้ยไอ้ควาย
มันมีตรงไหนวะจะไหว
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อย
เอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไปมันจะทะลุมันจะทะลุ
ไปกลางส่งซ้ายไปกลางส่งซ้าย
เห็นบ้านปืนซ้าย
ไปกลางส่งซ้ายไปกลางส่งซ้าย
กลับบ้าน
กลับบ้าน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 
ไอ้เที่ยวกลับบ้านได้
มีมีตัวมา
ดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อย
บ้านหน่อยดูบ้านดิ
บ้าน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 
มีหน่อยมีหน่อยมีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปเลยไปเลย
ทำศพ
มึงอย่าแอคมึงอย่าแอคไอ้สัตว์โดนกูดิโดนกูดิ
เอาไหวแล้ว
ชิวนะชิวนะชิวนะ
กูตามแม่ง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 
แอคอะไรโง่แอคอะไรขยะ
กลับบ้านด้วย
ย้ายศพอีกย้ายศพออก
แล้ว
เว้ยตัดไอ้คอลินฟูไอ้เหี้ย
ย้ายศพไปเรื่อยๆครับย้ายศพไปเรื่อยๆให้หมด
เฮ้ยมีหน่อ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 ยสวย
จอยกระจอก
เขามีแต่คัดคนเฮียแก๊งเฮียนี่คัดคน
เล่นอย่างโง่
พอพอ
ควายเหี้ยกระจอกไอ้ควาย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 แกกระจอกไอ้เหี้ยควายควายควายไอ้เหี้ยคอนไอ้เหี้ยคอนกากไอ้เหี้ยคอนกากไอ้เหี้ยคอนกากไอ้ควาย
แล้วพอแล้วพอแล้วเอาแล้วครับ
ไฟนี้
มันว่ะไอ้เหี้ยมันว่ะ
สิบเอ็ดคิวแล้ว
รวมที่เดิมไหม
ไฟ
ที่เดิมที่เดิมไม่ได้เซ็ตของเปล่าต้องเซ็ตของเปล่า
มันจัดเลยว่ะมันจัดเลยว่ะไอ้เอ้ยหมดแล้วว่ะหมดแล้วว่ะเวลาหมดแล้วว่ะ
นิดเดียวเองพี่
เวลาหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันว่ะ
ต้องก็ได้รอรอวงหาก่อนก็ได้
เหี้ยแม่งไม่ตายจริงๆนะเว้ยยืนไหลซ้ายเลยพี่
ไปนี่สองคิว
กูอยากถือถือไม้เลยนะเมื่อกี้ตอนซ้ำ
มีมีมีใครเซ็ตของไหมไปเซ็ตได้นะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมต้องเซตเป้าต้องเซตเป้า
ใครใครใครเพนเหลือน้อยมาตรงกูแล้วกูไม่ทำขวดเลยในเพนกูเนี่ย
เงียบหน่อยเงียบหน่อยใครขาดอะไรมาเอากับปืนได้ปืน
เอ ดียี่สิบอะพี่หนูไม่ได้ชุบใครเลยพี่
ลั่นจัดเลยว่ะ
ยิ้มยิ้มไม่หุบจริงครับมี
ตัวชุบไม่ได้ชุบ
ติดแล้ว
คิดว่าไง
กูไปตายแล้ว
ติดแล้ว
ที่เดิมที่เดิม
ติดแล้ว
ดีนะแม็กแม่งดู
อย่าอย่าอย่า
ติดแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่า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 ไปทำตามตามมัน
โอ้
เดือดก็ได้รู้เดือดก็ได้รู้
เฮีย
ถ้าที่กูไปตีห้องมึงประมาณ
ไอ้หลอดมือชิวแล้วดิ
กูมีความสุขจัดเลยว่ะเพื่อนมันเนี่ยน้ำตากูจะไหลเพื่อน
ลอยลำให้ลอยลำ
ลอยลำแล้วเพื่อน เปิดเทอมไม่ต้องมานั่ง stream แล้ว กูจะได้ stream แค่เวลาตัวเองไงโอ้กูจะบ้าตาย
ไอ้อีอีพีมันกี่นาทีวะ
ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอเขาปิดให้ครับ
ไม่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 
ไม่ก็ต้องรอ
ไม่ใช่ครับผมแท็กก็พูดผิดครับคนดู ผมจะได้ stream แค่เวลาตัวเองครับคนดูครับ
ชุบผมสวยนะดึงดึงสวยจัดเลย
ผมจะได้ stream แค่เวลาตัวเองครับ
แม่งเมื่อกี่คิวแล้วนี่
มีความสุขจัดเลยร้องไห้วะโคตรเหนื่อยอะแต่ละวันอะ
มากูยังไม่รู้เลยปุ่ม
ผมไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยเดินไปเดินมาไม่ได้ตีใครเลย
เอฟ เก้า Enter
ที่เดิมนะ
หนูครับ
สาย assist สาย assist
รอรอวงดีกว่าลงวงดีกว่าไอ้เหี้ยซ่อมไปกันเท่านั้นอ่ะ
ไม่เขาเก็บเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไหร่เขาเก็บเนี่ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ะต้องรอหมดมั้งรอหมดมันกี่นาทีห้านาทีหรอ
ไม่รู้รอหมดเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่เก็บให้ก็
ใช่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 ครับมีเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยครับมีเหมือนเดิมเลยครับ โอ้น้ำตาจะไหลวะ
พี่นานจัดเลยวะ
ในที่สุดก็จบแล้ว
มาสิบประมาณห้านาที
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยมาจัดเลยวะ
หายแล้วหายแล้ว
ฉันต้องการความรัก
ไม่เถอะ
ถึงแม้เธอไม่ต้องการฉัน
เดี๋ยว
ที่เดิมมาที่เดิม
แต่เขาเล่นแบบเขาเล่นโคตรฟังเราแล้วนะบอกให้
นัวบ้างนะ
เออนัวบ้างแต่ฟังฟังฟังแบบฟังเลยนะบอกให้ช็อตกลับบ้านก็กลับอ่ะกลับ
ไม่ได้พูดถึงเขาว่ามีวิธีเล่นของเขาไง
ขึ้นเพื่อนขึ้น
ฟังใจนะเพื่อนสองศูนย์เองนะ
สบาสบากิวี่มาไง
เออแต่เหมือนสบายกิวี่ไอ้เหี้ยเดียวมึง
ขอบคุณครับมีขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนอยู่นะ
ขอบคุณครับมีขอบคุณครับ
มึงเล่นให้เต็มที่ทุก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
ทำไม
จบแล้ว
เหนื่อยจริง
ไปเมื่อกี้เนี่ยกูตายไปห้าตัวกูโดนเพื่อนตีตายไปสี่รอบ
มึงมีที่ชุบเท่าไหร่
ไม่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 เปิดแล้วครับไม่เปิดแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่ไม่ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับ
พี่ผมดึงมาชุบแล้วนะแต่ผมกลัวตายผมเลย cancel อ่ะ sorry
พี่เลนชบกูปั๊บกูเกิดมาวิ่งกลับไปพี่เลนตีกูตาย
ไอ้เหี้ยจะชุบพี่แม็กไอ้เหี้ยตามวงเลย
แหม่มแหม่มกู๊ดบอย
ขอบคุณมีทุกบาททุกสตางค์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ทุกคนที่ donate ให้แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผม
ผมก็เห็นพี่ผม
ไม่ว่าจะ donate น้อย donate เยอะหรือไม่ donate หรือแบบว่าเป็นคนดูแบบปกติก็ขอบคุณจริงๆนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับ ไม่ไม่ไม่ยาวครับหายไม่ยาวครับ stream ปกติครับไม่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 ไปครับไม่ไป ขอบคุณทุกคนจริงครับ น้องแม็ก มีแอน มีแมว แล้วก็พี่อ่างเปาขอบคุณจริงๆครับ พี่พี่ยอดใหญ่พี่นิก ทุกคนเลย ขอบคุณทุกยอดเลยนะครับ ขอบคุณจริงครับขอบคุณจริงครับ
ไอเนเวอร์ต้องแก้นะเว้ย
คนดูครับขอบคุณมีมีแมวหน่อยครับคนดูครับ
เออตอนนั้นคือ
คนดูขอบคุณมีแมวหน่อยครับ
ที่เราลงแต่ตอนนั้นคือ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูเล่นอยู่ในกลางแล้วกูต้อง
คิด ว่าคันนี้จะกระเด็น
หมดแรง
แล้วเนี่ยคันเขียวเนี่ย
หมดแรงเลยวะ
ตอนแรกกูนึกว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด จะออกวงแล้วเขียวอ่ะ
ไม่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 รู้แล้วแต่
แหลมนะครับบอกพวกเรา
ไฟแรกรถกูแม่งพุ่งออก
เนเวอร์ที่ได้ยินหนูด่าใครไม่รู้อะ
เอออะไรสักอย่าง
อะไรเจ๊เจ๊
ไม่น้องมาเพลง
โฟกัสเกมนะพี่โฟกัสเกมนะ
เออแล้วประเด็นคือแม่งใส่หน้ากากหมดเลยมึงกันโดนด่าเฮีย
เหนื่อย
ไม่ได้เลยเจอ
หมดแรง
มามากับใครบ้างเนี่ย
อะไรนะมากอะเหนียวคีระเทล แม็ก
ก็ไม่อยาก
พี่คีระ
เนี่ยไอหัวแดงนี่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 ไอนี่
โอละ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 โหลละละ
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับไม่ถึงไม่ได้ดูว่าขอบคุณที่ดูกันนะครับคนดู ขอบคุณที่ดูกันมาตลอดนะครับ อยู่ด้วยกันตลอดเลย
โอ้หักว่ะ
แต่ต้น stream อะยันสิบเอ็ดตั้งแต่ประมาณไม่อย่าพูดสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซวย ตั้งแต่ประมาณเที่ยงขึ้นไปครับเที่ยงขึ้นไปแล้วก็ยาวอย่างเงี้ยยิงยาวขอบคุณจริงครับ
เพื่อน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 
เพื่อนเพื่อนนึกว่า
สรุปเพื่อนหรือเพื่อน
เพื่อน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 
นึกว่าเฟย์ขอโทษ
คนนี้ใครใครเนี่ย
ลูกปลดปล่อยมีต้องทำงานชดใช้สาม
พี่ห่วงน้องเลยดิ ที่รักห่วงน้องเลยดิที่รัก
อะไรเอาเอง
อันนี้ใครไหนพี่เหนียวอ่ะ
อุ้ยเฉียบแป๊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 บ แป๊บนึงนะครับคนดู เหมือนเหมือนเหมือนนะแป๊บนึงนะเหมือนเหมือนข้างห้องมีตึ้งมาโคตรดังเลยแป๊บนึงนะ เหมือนดังมากเลยเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ
อร่อยไหนวะมานี่ดิ
ห้าไฟพี่ห้าไฟพี่
โหลโหลเก้าเก้าห้าศูนย์เปิดเงาเล่นกันปะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
สามสามร้อยสามร้อยเฮอตอนนี้มันห้าพันป่ะ
เออห้าพัน
มันต้องซื้อตัวไหนวะ
ห้าพันสามไม่มึงแล้วแต่มึงอะชอบรุ่นไหนอะ
ตัวไหนดีๆอะแต่ไม่เอาเนี่ยไม่เอาโซวี่อะ
กูเอา Acer มา
Acer เหรอ
กูใส่ Acer มา
ตอนนี้ก็ใช้นี่อยู่อะกิกะไบต์อะ
ไม่แป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูเสียงดังจัดเลยแล้วข้างห้องมีตึ้งมาแบบโคตรดังอะ
คุย
ตอนนี้กูอยู่คอนโดอะตึ้งมาแบบดังมากอะ
กูกูอยากเสียงดังห้องไอ้จุ้งมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็แบบให้แม่งรับจบอ่ะ กูอยากตะโกนแบบ
ไอ้เหี้ย
สุดชีวิต
ไอ้เหี้ยวิลลี่กวนตีนจับมันจะเอากูไปเป็นพาโลงแกงอะมันจะให้กูไปทำ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
กูอยากไปเสียงกูอยากเสียงดังสุดชีวิตได้ป่าวไอ้
คนคนดูว่าได้ยินป่าวะ
จุ้งรับจบอ่ะ
แต่จังหวะเดินออกประตูกูว่าเขาดักรออยู่
ไม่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 มีครั้งสองแล้วครับพี่
เก้าเก้าเก้าห้า
ไม่
เตะคอเท
ไม่ใครเล่นน้ำลายไม่สรุปกูต้องซื้อตัวไหนวะตัวไหนก็ได้
โดนออกไปโดนกระทืบว่ะไอ้เหี้ย
สามร้อยเฮิร์ตอะ
กลัววะ
แม็กมึงจะซื้อเหรอ
อะไรเงี้ย
ถามไอ้โจดิ
พี่เทียวขี้บ่น
ครับ
แม่งเล่น FiveM เฟรมวิ่งร้อยหนึ่งไว้ก่อนเลย
แม่งข้างห้องตรงขี้เมาด้วยกลัวกลัว
ไอ้คอเทรดเยอะมันไว้ทำไว้ทำงานไม่เหรอไอเทรดเปอร์
เปิดเปิดแม่งดิใครช่วยผมอะครับ ตัวคนเดียวนะ
เหมือนความเฮียวกี่ปะ
ไม่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เฮียป๊อปโคตรเหนื่อยเพื่อนเหนื่อยสัตว์เลยอะ ขี้ขี้มีช่วย
น้ำเปล่า
ก่อนมีจะถึงผมน่าจะลงไปนอนพื้นแล้วครับมี
พี่หลอดเป็นไหม
ถ้ามันเอาผมผมน่าจะลงไปนอนพื้นแล้วผมไม่สู้คนครับมี
เจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋วอ่าป่วย
ไป
อย่าประมาทนะคะทุกคน
บอกไปกูตอดโอเคแล้วถ้ามุดมันถ้ามันสวนมาครับ
วางใจอ่ะ
กูอะ mkk นี่โดนโดนกว่ากว่าเดิมอีกนะ
ใจสู้ๆเดี๋ยวก็หาย
เก้าโอเค
ได้อยู่
น็อตพี่น้องคิวไปกี่ตัวละ
ประมาณ
สวยนะบอกเลย กู mkk มึง lk เหรอ
เออดีว่ะที่นี่แม่งมีให้โยกปุ่ม control กูสบายจัด
เออที่นี่แม่งดีจริงว่ะเพื่อนที่นี่
แม่นั้นแม่งมันติดนั่งเนี่ยไอ้ที่ใน fight เนี่ย
ดีจริงไอ้น้ำตาไหลว่ะ
เออดีจริง
กูไม่อยากเล่าเลยว่ะประวัติกูหลุดออกมาอีกแล้วไอ้เนี่ย
ทำไมวะ
ในสนามรบที่มีเพียงมีดไม้ปืนและความตาย เกลคือผู้บัญชาการผู้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ อ่านเกมขาดวางแผนเฉียบ และเมื่อเขาจับมีดศัตรูจะรู้ทันทีว่านี่คือจุดจบของพวกมัน
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
มึงหาไป
รั่วไปเนี่ยเทลรั่วไปเนี่ย
ถ้าหมดมีแขกรับหน้ากูขอผู้บรรยายให้อ่านประวัติกูได้ปะ
เชิญเลยคนเดียวมึงอะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเหอะ
ประวัติหลุดมาอีกแล้วไอ้เหี้ยอุตส่าห์เก็บเงียบมาตั้งนานพี่เก็บตัว
ไอ้แม็กขอบคุณนะน้องชายแม็ก ขอบคุณนะครับน้องชายอยู่ไหมเนี่ย ไอ้แม็ก ไม่อยู่
ว่าไงพี่
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกบาทเลยขอบคุณทุกบาทเลยครับ
แล้วมันแล้วมันก็จะตอบว่าไม่เป็นไรพี่
หมดหมดหมดแล้วเพื่อนมีแมวมีแมวอยากดูคนจีนเพื่อนมีแมวโอนให้หมดเลย ปิดหมดเลยเป็นคนโดเพิ่มเองแล้วก็เป็นคนโดปิดเอง สุดๆเลย
เล่นไอ้เหี้ย
โคตรสุดอะ
ควรใช้อะไรดิ
สุดแบบสุดมากอะ
ห้องข้างๆให้เกียรติกันหน่อยโดเนทมาสิบบาท เบาๆหน่อยน้องพี่จะนอนพี่ทำงานเช้าไม่เหมือนน้องวันไหนพี่นอนไม่พอฟันแม่งฟันห่างเอ้ย
พวกไม่น่าใช่ละ กูไม่น่าใช่ห้องข้างๆละไอ้ประโยคสุดท้ายนี่รู้เลยว่าไม่ใช่
ไม่เราเล่นที่ไหนเนี่ย เราเล่นที่ไหนเนี่ย
สภายังไม่ทำ
ไอเบฟไอเบฟ
รอประกาศก็ได้
ฟันบอกว่าไอไอเบฟกับก๊อตตามผมสะบัดเลยครับลุงกับพี่เบฟถามผมสะบัด
เปิดวงนะใครจะไปห้องน้ำทำอะไร
เธอสู้ๆนะเว้ย
จะได้นี่
เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงพี่
เอากำลังใจช่วยนะขอบคุณมาก ขอบคุณจริง
ตอนแรกกู กูยังทำใจไม่ได้เลยตอนแรกกูบอกคนคนดูว่า เดี๋ยวกูจะทำแบบกลาง เวลาโดนเนี่ยครบทุกๆหนึ่งร้อยบาทหรืออะไรเงี้ยแล้วกูเปิดแล้วกูใส่หูฟังไร้สายนอนใช่ไหมแล้วเสียงมันจะลั่นทุกครั้งเวลาแบบหนึ่งร้อยบาท กูคิดว่ากูจะได้นอนไหมถ้าสมมติว่า ว่ากูทำอย่างนั้น แบบถ้ากูแบบว่าเป็นเสียงกลองอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ตุ้ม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 อะไรเงี้ย
ไอ้ชื่อไอ้ชื่อตรงไหนมันมันจะมีผมอยู่ทุกทุกทุกหนึ่งชั่วโมงอะ
แล้วมึงทำเพื่ออะไรแม็ก
ร้อยเดียวนี่ใช่ปะถ้าร้อยเดียวกูให้เลยทุกทุกยี่สิบนาที
ร้อยหนึ่งกูว่าคงไม่ได้นอนหรอกแม็ก อาจจะพันหนึ่งก็ได้
ทุกยี่สิบนาทีอ่ะเจอกันมา
โอ้โหมันก็เกินไปมึงทำมึงเห็นกูเป็นอะไร
นั่นแหละครับตามที่คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
กลางๆไหม
support คนใน lk ด้วยนะครับ support น้องๆก็ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
สามร้อยสามร้อยผมว่า
แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
กินที่ไหนยังไม่บอกเลย
ทั้งหมดเลย
ให้กูไปหามันก็แพง
นะครับ
อย่างนี้
ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็แล้วแต่ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เห็นหน้า
มันตีนงตีน้อยอะไรพี่หลอดผมสามร้อยเคเอามากระเสเลยเรา
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เห็นกูหน้าเฟซเหรอที่กูจับสายวันนั้นน่ะ ให้แฟนให้กูลงรูป เห็นไหมน่ะหน้าเฟซกูอะที่เป็นหน้ากูเยี่ยๆน่ะ
เออไม่โดนหรอกว่ะอีกวันนึง
รูปไหนวะเพ่อันไหนหน้าเฮียบ้างวะ
เหนื่อยจังเลยวะ
ไม่เห็นมีเลย
หมดแรง
เขาสั่งสั่ง เจ บี เขาส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงปะ
เอามึงเมินมีกูเหรอมึงซวยนะตอนนั้นบวกลบอะไอ้เจ๊ก
ไม่ได้เมินใครเมิน
ซวยนะหลวงจีนเมินมีนะเขามาฟ้องกูนะ
โอ้หลวงจีนแค่เรียกก็
ต้องโดนเป็นพันชั่วโมงแล้วปะใช่ครับ
เรียก
ไอ้คนอย่างเงี้ย
ดูแลมองกูเป็นคนยังไงตัวตลกด้วย
ก็เขาให้กูนะก็เขาให้กูรีวิวมึงอะ
ไปพี่เมฆ
เขาให้กูรีวิวมึงอะ
มีใครไม่ได้เข้าวอลป่ะครับ
มีคนออกแล้วป่ะออกวอลเขา
ครบแล้ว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 